Chrono Odyssey เกม MMORPG Open World ใหม่ล่าสุดจากค่ายกาเกากำลังจะเปิด CBT ในวันที่ 20 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งการที่จะเข้าทดสอบ closed beta เนี่ยมันก็ไม่ได้ทดสอบได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปดอยจะบอกวิธีลุ้นการได้สิทธิ์การเข้าไปทดสอบ closed beta กัน แล้วก็ล่าสุดนะครับทางช่อง YouTube Official ของตัวเกม Chrono Odyssey เนี่ยก็ได้ปล่อยคลิป gameplay ออกมาให้ดูนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับมันก็มีระบบต่างๆเบื้องต้นมาให้ดูด้วย เดี๋ยววันนี้ดอยจะพาไปดูนะครับว่าเกมนี้มีระบบอะไรที่น่าสนใจบ้าง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูข้อมูลในคลิปได้เลยครับ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม Easycard จดทะเบียนในรูปแบบห้างหุ้นส่วนจำกัดถูกต้อง เติมถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมให้เลือกเยอะสามารถเติมเกมได้มากมายหลายเกม ใช้บริการได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเติมอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์ easycard.co.th หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook EasyCard Top Up รวมไปถึงสามารถแชทไลน์ไปสอบถามและก็เติมเงินได้ที่ @easycard.game หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัย 100% สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดบอร์ดเกมออนไลน์แต่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ แล้วก็ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ วันนี้ดอยขอเสนอ UgPhone บริการเช่าจอมือถือผ่านระบบคลาวด์ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดบอร์ดได้หลายเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Night Crow หรือว่าโยกัง และเกมอื่นๆอีกมากมาย ส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือแพ็กเกจ GVIP ซึ่งมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาทเท่านั้น แต่เราจะได้สเปคที่ดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยอย่าลืมไปตามกันนะครับ Chrono Odyssey เป็นเกม MMORPG แบบ Open World ที่ก้าวข้ามขอบเขตเรื่องกาลเวลานะครับ ซึ่งมันเป็นแนวเกมแบบ Action RPG นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นพวก BDO มาก็น่าจะเห็นภาพนะ คอนเทนต์ต่างๆในเกมเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ พาไปดูทีละอัน เรื่องแรกที่จะพาไปดูนะครับก็คือเรื่องระบบ dungeon ในเกมนี้นั่นเอง ในเกม Chrono Odyssey นะครับก็จะมี dungeon ให้เราลองเล่นอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งแต่ละ dungeon ก็จะมีความท้าทายที่แตกต่างกัน และก็แน่นอนนะครับ dungeon ของเกมแนวนี้เนี่ยมันไม่ใช่การเข้าไปตี monster โง่ๆง่ายๆนะครับ มันจะมี mechanic ของแต่ละ dungeon ที่เราจะต้องร่วมมือกับเพื่อนๆในปาร์ตี้เพื่อจะผ่านไป นั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ คุณก็ไม่สามารถผ่าน dungeon คนเดียวได้ จะต้องร่วมมือกับเพื่อนๆในปาร์ตี้ในการไขปริศนาต่างๆ เพื่อจะผ่าน dungeon ไปด้วยกัน ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ dungeon ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีสภาพแวดล้อมแล้วก็ monster ที่มันแตกต่างกันออกไป เราก็คงต้องใช้ไหวพริบกับความร่วมมือกันในทีมในการผ่าน dungeon นะครับ ซึ่งของรางวัลที่ได้จาก dungeon เนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลเยอะมากๆ และก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆใน dungeon ต่อๆไป ระบบต่อไปที่จะพูดถึงนะครับก็คือระบบ World Quest หรือว่า Quest หลักนั่นเองนะครับระบบ World Quest ในเกมเกมนี้เนี่ยน่าจะถูกใจสำหรับสายที่ชอบอ่านเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องของ Quest เนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็มีเรื่องราวให้น่าติดตามไปเรื่อยๆซึ่งทีมงานบอกว่า quest ในเกมเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ quest ที่ง่ายๆนะครับเดินทางไปในที่ต่างๆไปกำจัด monster ที่เราสามารถทำคนเดียวได้นะครับหรือว่าบาง quest เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างยากเราอาจจะต้องปาร์ตี้กับทางเพื่อนๆนะครับเพื่อจะผ่าน quest นั้นๆไปให้ได้ แล้วก็ถ้าดูจากคลิปล่าสุดคลิป gameplay ที่ทีมงานเอามาลงนะครับก็จะเห็นได้ว่า quest หลักเนี่ยมันมีบอสด้วยนะซึ่งเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้ดีนะครับ quest ที่มีบอสเนี่ยมันจะค่อนข้างผ่านยากแต่ว่าข้อดีของเกมนี้ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องผ่านคนเดียวนะครับเราสามารถปาร์ตี้กับเพื่อนๆเพื่อผ่านบอสใน quest หลักได้นั่นจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ ระบบต่อไปนะครับระบบ Time Portal เขาให้คำอธิบายว่า Time Portal เนี่ยก็คือการบิดเบี้ยวของกาลเวลานะครับหรือว่าถ้าเราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆมันก็น่าจะเป็นเรื่องของโลกคู่ขนานหรือว่า Multiverse นั่นเอง ซึ่งใน Time Portal เนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับมี monster มีบอสต่างๆเข้ามาบุกนะครับเราก็คงจะต้องไปร่วมมือกันกำจัดนะเอาจริงๆถ้าจะให้ผมเดานะครับระบบ Time Portal จากคลิปที่เห็นเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับระบบรอยแยกมิติต่างๆของเกมอื่นๆนะครับซึ่งมันจะสุ่มเกิดในแผนที่แล้วตรงรอยแยกมิติหรือว่าตรง Time Portal เนี่ยมันก็น่าจะมีเหตุการณ์หรือว่า monster ต่างๆเกิดขึ้นมากมายรวมไปถึงถ้าดูจากคลิปเนี่ยมันจะมีระบบขุดแร่แล้วก็มีบอสด้วยนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าระบบจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนแต่ที่เรามั่นใจได้แน่ๆก็คือระบบส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นการเล่นแบบปาร์ตี้นะครับก็คงต้องรอดูตอนเกมเปิดนะครับว่าระบบ Time Portal เนี่ยมันจะเกิดใน Open World เลยให้ผู้เล่นหลายๆคนมาช่วยกันเคลียร์ monster หรือว่ามันจะเป็นระบบที่ต้องกดเข้าไปเล่นเฉพาะปาร์ตี้เดียวกันนะครับ ระบบต่อไปนะครับก็คือระบบ Field Boss Field Boss ในเกม Chrono Odyssey นะครับมันก็ไม่ใช่แค่บอสปกติที่เราจะเข้าไปลุมตีให้มันตายนะครับเพราะว่าตัวบอสมันก็มี mechanic ของมันเช่นกันนะซึ่ง Field Boss แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีจุดอ่อนที่แตกต่างกันออกไปวิธีการกำจัดก็แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งในจุดนี้เราก็เพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยจะต้องเรียนรู้ mechanic แล้วก็จุดอ่อนของบอสแต่ละตัวนะครับเพื่อที่เราจะได้กำจัดบอสตัวนั้นๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ระบบต่อไปนะครับก็คือระบบ Void Nexus Void Nexus เนี่ยมันจะเป็นลักษณะความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับผมว่าน่าจะคล้ายๆกับเจ้า Time Portal ซึ่งเอาจริงๆก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเกิดใน Open World ทั่วไปเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นระบบ dungeon แยกกันออกไปนะครับแต่ลักษณะของ Void Nexus เนี่ยมันจะมี monster เกิดในพื้นที่ออกมาเรื่อยๆนะครับออกมาเป็น wave ๆนะนั่นแปลว่าเราต้องเคลียร์ monster ทีละ wave ไปเรื่อยๆจนไปถึงตัวหลังสุดก็คือบอสนั่นเอง ซึ่งการที่เราจะเคลียร์ Void Nexus นะครับเราจะต้องกำจัด monster ในทุกๆ wave รวมไปถึงกำจัดบอสตัวสุดท้ายเพื่อทำลายแกนกลางของ Nexus นั่นเองนะครับ ระบบต่อไปนะครับก็คือระบบ Legion Boss ซึ่งแน่นอนนะครับ Legion Boss เนี่ยเราไม่สามารถกำจัดคนเดียวได้แน่ๆนะก็คงต้องมากับปาร์ตี้แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะมาได้กี่ปาร์ตี้หรือว่ามันเกิดใน Open World ปกติแล้วเราก็มาร่วมมือกันหลายๆปาร์ตี้ได้เลยหรือเปล่าแต่สิ่งที่ทีมงานบอกมานะครับก็คือในแต่ละ Legion เนี่ยมันก็จะมีบอสที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งบอสเนี่ยค่อนข้างโหดแน่นอน เราก็คงต้องรอไปดูในเซิร์ฟเวอร์ test นะครับว่า Legion Boss เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนแล้วเราต้องทำตัวถึงขั้นไหนนะครับเราถึงจะพอสู้กับเจ้า Legion Boss นี้ได้ ระบบต่อไปนะครับเขาวงกตถ้าดูจากคลิปนะครับระบบเขาวงกตเนี่ยลักษณะมันก็คล้ายๆกับ dungeon ขนาดใหญ่อันนึงเลยนะครับในเขาวงกตเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับเกมไขปริศนานะครับซึ่งมันอาจจะมีพื้นยุบพื้นแยกเราจะต้องกระโดดอาจจะต้องกลิ้งอาจจะต้องคลานนะครับหรืออาจจะมี monster ต่างๆออกมาให้เราได้กำจัดนะครับแต่ว่าจุดประสงค์หลักๆก็คือเราจะต้องไขปริศนาต่างๆภายในเขาวงกตเพื่อจะไปเจอทางออกของเขาวงกตให้ได้นั่นเองนะครับถ้าดูจากคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์เดี่ยวนะนั่นแปลว่าการไขปริศนาต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องทำคนเดียวนะครับจุดมุ่งหมายหลักก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือไปจนสุดทางของเขาวงกตแล้วก็หาทางออกให้ได้ ทีนี้เราลองมาดูระบบ PVP ของเกม Chrono Odyssey กันนะครับในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเกมก็จะมี map หรือว่าโซนที่แบ่งออกเป็น safe zone แล้วก็โซนที่สามารถ PK ได้นะครับก็คล้ายๆกับเกมที่มีระบบ PK ทั่วๆไปแต่ในคลิปทีมงานก็ไม่ได้อธิบายนะครับว่าในโซน PK เนี่ย monster ที่เกิดขึ้นหรือว่า monster ที่เราไปฟาร์มมันจะได้อะไรมากขึ้นไหมหรือว่าการแบ่งระหว่างโซน PK กับ safe zone เนี่ยมันมีสัดส่วนเยอะน้อยต่างกันยังไงนะครับก็คงต้องรอเข้าไปดูในวัน test นะครับว่า PK กับ safe zone เนี่ยมันมีเยอะมีน้อยยังไงรวมไปถึงระบบฟรี PK เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าพื้นที่ PK มันมีเยอะมากๆผู้เล่นหลายคนที่ไม่ได้ชอบ PK อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ ระบบต่อไปที่น่าสนใจของเกม Chrono Odyssey ก็คือระบบการทดลองหรือว่า Trial นะครับซึ่งถ้าจะให้อธิบายเข้าใจแบบง่ายๆนะครับมันก็คือ dungeon ประเภทหนึ่งนั่นเองซึ่งเราจะต้องเข้าไปไขปริศนาแล้วก็ผ่าน dungeon ให้ได้ลักษณะของ dungeon Trial จะมีความแตกต่างก็เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะ roguelike นะครับถ้าใครเคยเล่นเกมแนว roguelike มาก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือเกมแนว roguelike เนี่ยมันก็จะมีปริศนาต่างๆให้เราเลือกตัดสินใจนะครับการตัดสินใจต่างๆก็จะให้ผลที่แตกต่างกันออกไปสิ่งแวดล้อมภายใน dungeon เนี่ยมันก็จะถูกสร้างขึ้นใหม่ในแต่ละครั้งที่มันไม่เหมือนกันนะครับมันน่าจะเป็นจุดเด่นของเกมแนว roguelike เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเล่นได้ชีวิตเดียวนั่นเองแต่ทีมงานก็ไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับเราคงต้องรอดูตอนเกมเปิดจริงๆว่ามันจะเป็นแนว roguelike ขนาดไหนแต่ว่าน่าสนใจมากๆครับ ต่อไปจะเป็นระบบ life skill นะครับ เกมนี้นอกจากการต่อสู้การฟาร์ม monster แล้วก็จะมี life skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลา การขุดแร่ การตัดไม้นะครับ ซึ่งการทำ life skill ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการเก็บเลเวลเพื่อให้เราเติบโตในสายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ การเก็บวัตถุดิบต่างๆมานะครับ จุดหมายปลายทางก็อยู่ที่การ craft นั่นเองนะครับในเกมนี้เราสามารถ craft ของต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสวมใส่จำพวกเครื่องป้องกัน เครื่องประดับ หรือแม้แต่อาวุธต่างๆ เราก็สามารถ craft กันได้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องแบ่งสายไปไหม อย่างเช่นจะเป็นสาย craft อาวุธ สายเครื่องป้องกัน หรือว่าสายเครื่องประดับ หรือว่ามันสามารถ craft ได้หมด ก็ต้องรอไปดูในเกมกันอีกทีนะครับ ระบบต่อไปนะครับ เป็นระบบที่น่าสนใจมากๆ ก็คือระบบ Chronotector หรือว่าเครื่องควบคุมเวลานั่นเองถ้าจำกันได้นะครับที่ดอยบอกต้นคลิปว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ข้ามขีดจำกัดข้ามขอบเขตของกาลเวลามันก็คือระบบ Chronotector ตัวนี้นั่นแหละครับถ้าดูจากคลิปแล้วเอาเท่าที่ดอยเข้าใจนะครับ Chronotector เนี่ยมันน่าจะเป็นระบบที่เราจะต้องไปเก็บค่าประสบการณ์ให้มันเพื่อปลดล็อกคุณสมบัติหรือว่าความสามารถต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหยุดเวลาหรือว่าการย้อนเวลาถอยหลังกลับไปนะครับหรือแม้แต่การเพิ่มคุณสมบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าแม่นยำค่าป้องกันต่างๆในชั่วขณะหนึ่งถือว่า Chronotector เป็นระบบที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างแปลกใหม่ในเกม MMO ที่ไม่ค่อยเจอนะครับจะเรียกว่ายังไม่เคยเจอระบบนี้ก็ว่าได้ ต่อไปนะครับก็เป็นระบบที่ต่อเนื่องจาก Chronotector ก็คือ Chrono Gate นั่นเอง Chrono Gate เนี่ยมันจะเป็น dungeon ที่มันมีหลายๆ dungeon เนี่ยแหละครับให้เราเข้าไปเผชิญหน้ากับบอสนะครับซึ่งบอสใน dungeon Chrono Gate เนี่ยค่อนข้างจะยากแล้วก็โหดพอสมควรนะครับเนื่องจากมันจะต้องใช้การหลบหลีกแล้วก็การโจมตีที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับแต่เอาจริงๆบอสในเกมนี้มันก็ค่อนข้างยากทุกตัวนะครับเพราะว่ามันจะมี mechanic ของแต่ละตัวซึ่งเราไม่สามารถยืนชนแล้วก็ตีดื้อๆได้นั่นเองนะครับเราอาจจะต้องกลิ้งหลบหรือว่าการโจมตีที่จุดอ่อนให้ถูกจังหวะนั่นเองซึ่งที่บอกว่ามันเป็นระบบที่ต่อเนื่องจาก Chronotector ก็เพราะว่า monster หรือว่าบอสในนี้เนี่ยหลังจากที่เรากำจัดแล้วก็ไม่ได้จบไปนะครับเราสามารถจับวิญญาณของบอสที่เรากำจัดไปมาใส่ใน Chronotector ได้หรือว่าผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเพิ่มเลเวลของ Chronotector นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า dungeon Chrono Gate เนี่ยมันก็มีหลาย dungeon นะเข้าใจว่าบอสแต่ละตัวหรือว่า dungeon แต่ละ dungeon เนี่ยมันน่าจะให้เลเวลหรือว่าความสามารถของ Chronotector ที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับการที่จะเล่นในแต่ละ dungeon ก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปรวมถึง mechanic ของบอสแต่ละตัวแน่นอนว่ามันต้องแตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้เราคงต้องรอดูในเซิร์ฟเวอร์ test ว่าเราจะได้เล่นระบบนี้เลยไหม ซึ่งจากระบบต่างๆทั้งหมดที่ตัวเกมปล่อยออกมาให้ดูนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกม Chrono Odyssey เนี่ยมีระบบที่น่าสนใจแล้วก็มีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะไปเล่น Closed Beta นะครับก็ต้องบอกว่าเกือบจะไม่ทันแล้วนะ วันที่ผมลงคลิปนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับที่จะสามารถสมัคร whitelist เพื่อร่วมทดสอบได้ วิธีง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่โปรแกรม Steam แล้วก็search หาเกม Chrono Odyssey นะครับมันจะมีปุ่มให้เรากดเข้าร่วม Closed Beta อีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือการเข้าไปที่เว็บไซต์ gleam.io ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ไปทำ quest ต่างๆ เพื่อเพิ่มโอกาสการได้สิทธิ์ whitelist เข้าไปร่วมทดสอบนั่นเอง ก็ต้องบอกนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้ทุกคนนะ ใครได้ก็โชคดีไป ในกรณีที่ดอยไม่ได้สิทธิ์นะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนได้สิทธิ์อยากจะมาแบ่งปันให้ดอยมา stream ก็สามารถติดต่อหลังไมค์มาได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่ทีมงานปล่อยคลิปออกมาให้เราดูกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรือว่าอยากให้ดอยทำคลิปเกม Chrono Odyssey ต่อก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ส่วนข้อมูลในคลิปนี้ถ้าดอยให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดวงดีได้สิทธิ์เข้าทดสอบในช่วง Closed Beta กันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันได้ในช่วง Closed Beta ไว้เจอกันครับ